สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราพบกันในรายวิชาง32101 การงานอาชีพ 3 ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยครูประญัติ วงศ์สมบัติครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องการถนอมอาหารด้วยวิธี การทำอาหารแห้ง การถนอมอาหารด้วยวิธีการทำอาหารแห้ง มีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ 1. นักเรียนอธิบายความหมายของการถนอมอาหารด้วยวิธีการทำอาหารแห้งได้ 2. สำรวจและเขียนขั้นตอนและวิธีการถนอมอาหารด้วยวิธีการ ทำอาหารแห้ง 3. เห็นคุณค่าและความสำคัญของการถนอมอาหาร ด้วยวิธีการทำอาหารแห้ง วิธีการถนอมอาหาร การถนอมอาหารมีหลายวิธี เช่น การทำอาหารแห้ง การลมควัน การใช้ความร้อน การใช้ความเย็น การใช้น้ำตาล การหมักดอง การใช้วัตถุกันเสีย การใช้รังสี ซึ่งเราควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะของวัตถุดิบ การทำอาหารแห้งเป็นการถนอมอาหารโดยกำจัดน้ำที่อยู่ในอาหารให้ได้มากที่สุด เพื่อให้จุลินทรีย์เติบโตช้าลง และป้องกันการเหม็นหืนของไขมันในอาหาร การทำอาหารแห้งมีอยู่2วิธีดังนี้นะครับ 1. การตากแห้ง การตากแห้งเป็นการใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์หรือผึ่งลม ควบคู่ไปกับการใช้เกลือหมักอาหาร โดยเฉพาะอาหารประเภทเนื้อสัตว์ การถนอมอาหารวิธีนี้มีต้นทุนต่ำ อย่างเช่นในภาพนะครับ เป็นภาพของกุ้งแห้งนะครับ การทำอาหารแห้งวิธีที่2ก็คือการอบแห้ง การอบแห้งเป็นการทำให้อาหารแห้งโดยใช้เครื่องจักร เป็นการระเหยน้ำทั้งหมดออกจากอาหาร โดยเครื่องจะทำหน้าที่ควบคุมคุณภาพของอาหารได้ลักษณะดี อาหารจะมีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดนะครับ วิธีการถนอมอาหารตัวอย่างในภาพนะครับ เป็นรูปการตากแห้งโดยใช้แสงอาทิตย์นะครับ อันนี้นักเรียนอาจจะคุ้นเคยกับภาพนี้ อย่างเช่น กรณีที่เราแนะนำในนี้ก็คือปลาช่อนตากแห้ง ปลาช่อนตากแห้ง วัตถุดิบที่ใช้ปลาช่อนจำนวน 3 ตัวขนาด 300-400 กรัม เกลือป่น 2 ช้อนโต๊ะ อุปกรณ์ มีมีดเขียง ชามผสม ตะแกรงหรือกระด้ง ช้อนตวง เครื่องชั่ง วิธีการทำ 1. นำปลาช่อนมาขอดเกล็ด แล่สันหลัง ผ่ากลางแล้วแผ่ตัวปลาออก นำเครื่องในที่อยู่ในท้องปลาออกให้หมด ล้างน้ำให้สะอาด 2. ใช้มีดกรีดตามยาวของตัวปลาประมาณ 3-4 บั้ง โดยกรีดให้ขาดเป็นร่อง แต่อย่ากรีดให้ตัวปลาขาดจากกัน 3. ทาเกลือป่นที่เนื้อปลาทุกตัว แล้วขยำให้ทั่วทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง 4. นำปลาคลุกเคล้าเกลือดีแล้ว มาวางเรียงบนกระด้งหรือกระจาดไม้ไผ่ จากนั้นนำไปผึ่งแดดทุกวันจนปลาแห้งและแข็ง แล้วนำไปเก็บในภาชนะสะอาดที่มีฝาปิดมิดชิดสำหรับวิธีการถนอมอาหาร โดยการตากโดยใช้แสงอาทิตย์ เป็นที่นิยมของท้องถิ่นนครไทยนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ วิธีการถนอมอาหารโดยการรมควัน เป็นการถนอมอาหารโดยใช้ควันจากการเผาไหม้และความร้อน เพื่อทำให้อาหารสุกแห้งมีกลิ่นของลมควันน่ารับประทาน รวมทั้งป้องกันกลิ่นเหม็นหืนของเนื้อสัตว์ หลังจากลมควันแล้วอาหารก็จะสุกสามารถรับประทานได้ทันทีไม่เน่าเสียง่าย เก็บไว้รับประทานได้นาน การลมควันเนื้อสัตว์เพื่อถนอมอาหารมี 2 วิธี ดังนี้ 1. การลมควันเย็น เป็นการลมควันที่ใช้อุณหภูมิไม่สูงมาก คือประมาณ 45 องศาเซลเซียส แต่ในการใช้ในการลมควันนาน ตั้งแต่ 1-14 วัน โดยการนำเนื้อสัตว์วางบนตะแกรงลวด หรือบนแคร่ไม้ หรือแผ่นโลหะให้อยู่สูงจากกองไฟและใช้ขี้เลื่อยคลุมกองไฟ ถ้าต้องการให้อาหารเก็บรักษาได้นานต้องลมควันมากกว่า 1 สัปดาห์ขึ้นไป วิธีที่ 2 คือการลมควันร้อน เป็นการลมควันที่ใช้อุณหภูมิสูงขึ้น ใช้อุณหภูมิตั้งแต่ 60 ถึง 120 องศาเซลเซียส ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง โดยการแขวนเนื้อสัตว์หรือวางไว้ใกล้กับไฟ เนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์จะสุก เราสามารถรับประทานได้ทันทีหรือเก็บไว้ในอุณหภูมิต่ำได้เป็นเวลานาน ตัวอย่างการลมควันนะครับที่ในชาร์ตก็คือปลาช่อนลมควัน วัตถุดิบที่ใช้ปลาช่อน 3 ตัว น้ำหนักรวมกันประมาณ 1 กิโลกรัม เกลือป่น 150 กรัม น้ำต้มสุก 850 กรัม อุปกรณ์มีมีดเขียง ชามผสม ตะแกรงหรือกระด้ง เครื่องชั่ง ตู้อบลมควัน วิธีการทำ 1. ขอดเกล็ดแล้วล้างเมือกที่ตัวปลา ตัดหัว ผ่าท้อง เอาไส้ออกล้างให้สะอาด 2. แล่เนื้อปลาเป็นชิ้นตามยาวของตัวปลา หรือผ่าแล้วแผ่ออก โดยให้มีส่วนติดกันบริเวณท้อง 3. แช่ปลาในน้ำเกลือที่เตรียมไว้โดยใช้น้ำเกลือท่วมปลานานประมาณ 15 นาที 4. ยกปลาขึ้นจากน้ำเกลือนำไปผึ่งในกระด้งหรือตะแกรงให้สะเด็ดน้ำประมาณ 30 นาที 5. หลังจากนั้นนำไปอบในตู้อบลมควัน ซึ่งมีอุณหภูมิประมาณ 65 องศาเซลเซียส นานประมาณ 2-3 ชั่วโมง โดยใช้ชานอ้อยหรือซังข้าวโพดแห้งเป็นเชื้อเพลิง จะได้ปลาช่อนลมควันที่มีเนื้อสีเหลืองทอง 6. นำออกจากตู้ลมควันผึ่งไว้ให้เย็น เก็บใส่กล่องพลาสติกที่แห้งสะอาด หรือบรรจุในถุงบรรจุสุญญากาศ แล้วนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ